ใครจำได้บ้างครับ เมื่อประมาณเดือนถึง สอง เดือนที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึง Memory Module แบบประเภทใหม่นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยไอ้ Memory Module ที่เราใช้ปกติเนี่ยเขาเรียกว่า DIMM นะครับหรือว่า DIMM นะครับหรือว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะเรียกว่า SO-DIMM นั่นเองเป็น RAM ที่ขนาดเล็กลงมานะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมได้พูดถึง Memory แบบใหม่ก็คือ CAMM ทู นะครับก็คือเป็น Memory Module แบบที่มันออกแบบมาให้ขนาดเล็กลง มีความจุที่มากขึ้น แล้วก็สามารถใช้งานอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นเหมาะกับพวกโน้ตบุ๊กโดยเฉพาะเพราะว่าทำให้มันสามารถใช้โน้ตบุ๊ก Thin and Light แต่ว่าถอดเปลี่ยนแรมได้ หรือว่าจะทำให้การใช้งานพลังงานของเขาเนี่ยมันประหยัดพลังงานกว่าแรมแบบ SO-DIMM มาตรฐานนะครับ และตอนนี้ฮะเหมือนว่าเราจะเข้าสู่ยุคที่มันใกล้เคียงของคำว่า CAMM ทู มากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่รอบที่แล้วผมเล่าไปว่ามันถูก approve standard โดย JEDEC ผู้กำหนดมาตรฐานของ Memory แล้วเนี่ยครั้งนี้ฮะเราได้เริ่มเห็นเจ้าใหญ่ๆเข้ามาทำแล้วนะครับ อย่างเช่นล่าสุดนี้นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทาง Micron นะครับได้ประกาศเปิดตัว RAM แอล พี CAMM ทู Memory Module ตัวแรกของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานในแล็ปท็อปใน gen ถัดไปนะครับ จริงๆ gen ถัดไปก็ไม่ได้ gen ไกลอะไรมากมายหรอกไอ้ gen Intel Gen สิบสี่ เร็วๆนี้แหละครับ แต่เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ตามข่าวตอนนั้นต้องกลับมาเท้าความกันนิดนึงนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกโน้ตบุ๊ก thin and light โน้ตบุ๊กขนาดเล็กแบบบางๆเนี่ยมันมักจะมากับ Memory แบบชิปบัตรกรี on board ไปนะครับ นั่นแปลว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้ว หนึ่ง ไม่สามารถอัพได้แล้ว หนึ่ง ถ้าแรมพังก็ต้องเคลมบอร์ดไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว CAMM ทู เนี่ยมันออกแบบมาเป็น Memory Module ที่มีความบางนะครับ นั่นแปลว่าคุณยังคงสามารถถอดเปลี่ยนได้เพราะมันเป็นโมดูลนะครับ แต่ว่ามันบางพอที่จะใช้ในโน้ตบุ๊กแบบ Thin and Light ได้ นั่นทำให้เวลามีปัญหาคุณสามารถถอดเปลี่ยนได้หรืออัปเกรดได้อะไรอย่างนี้นั่นเอง เวลาเคลมก็ได้เคลมแค่แรมอะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่ตอนนี้ฮะทาง Micron เนี่ยเขาเปิดตัว แอล พี CAMM ทู Form Factor ออกมานะครับเขาตั้งใจออกแบบมาว่าให้ประสิทธิภาพดีขึ้นด้วย ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย แล้วก็ประหยัดพื้นที่มากขึ้นด้วยสำหรับแล็ปท็อปใน gen อนาคตนั่นเองนะครับ จริงๆ อนาคตมันก็เป็นชื่อทางการตลาดของเขาเฉยๆแต่ว่าจริงๆ แล้วไอ้คำว่าอนาคตก็คือไอ้รุ่นที่กำลังจะเปิดตัวมาไม่นานนี่แหละครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะทาง Micron นะครับเขามีมาตั้งแต่ขนาด สิบหก กิกจนถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ และพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ มาวางบนไอตัวโมดูลของ แอล พี CAMM ทู นะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานของเขานะครับ มันก็มีความเร็วมาที่ เก้าพันหกร้อย เมกะบิตนะครับ ซึ่งเป็นความเร็วที่แบบเออสูงมาก ๆ เมื่อเทียบกับ ห้าพันหกร้อย เมกะบิต Data Rate ที่ทำได้กับ ดี ดี อาร์ ไฟว์ SO-DIMM ธรรมดานะครับ เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าอย่างแรกนะครับที่ว่าเรื่องขนาดไปแล้ว เรื่องความเร็วเนี่ยมันก็จัดว่าทำได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะฮะเขาก็ยังเคลมมาว่าเรื่องประสิทธิภาพโดยรวมในการทำงาน Content Creation เนี่ยสามารถเพิ่มเติมขึ้นได้อีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็การทำ productivity ต่างๆเนี่ยโดยเขาทดสอบกับตัว พี ซี Mark สิบ นะทำได้ดีขึ้นอีกประมาณ สิ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยถ้าอยู่ในโหมด power saving นะทำได้ดีขึ้นอีกกว่าเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กก็จะแบตอึดขึ้นมากกว่าเดิมไปอีกนะฮะและนอกจากนั้นนะครับมันออกแบบเป็น fully modular นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอตัวชิปของเขาเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายนะครับแบบหลายๆค่ายที่อยากจะสร้างแบบชิปที่มันเป็นเอามาวางของบนโมดูล CAMM ของตัวเองเขาก็สามารถเอาชิปของทาง Micron ไปใส่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่า Micron เปิดตัวมาแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะได้เห็นแรมยี่ห้อต่างๆ ที่เป็นแถว CAMM แทนที่เป็นแถว SO-DIMM นั่นเอง แต่ทาง Micron เองก็จะขายด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ได้จะแค่ขายชิป โอ อี เอ็ม ให้กับชาวบ้านเขาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า Micron เนี่ยเขามีแบรนด์ที่อยู่ในเครือตัวเองอยู่ชื่อยี่ห้อ Crucial นั่นเองนะ ใครที่อยู่ในวงการ ไอ ที วงการคอม น่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้อยู่นะครับ คุณก็จะได้เห็นแรมยี่ห้อ Crucial ที่เอาเข้ามาขายตลาดเร็วๆนี้ในรูปแบบของ CAMM ทู นะฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แล้วคำถามสุดท้ายล่ะ มันเร็วแค่ไหนกว่าจะมาจริงๆเนี่ยคำตอบก็คือในช่วงครึ่งปีแรกของ สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะโฆษณาว่าเป็นโน้ตบุ๊กแห่งอนาคต แต่มันก็อนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆเจ้านะครับ อย่างเช่น Lenovo นะครับ ก็มีการแบบ adapt ตัวนี้เข้ามาใช้ในโน้ตบุ๊กในเทคโนโลยี พี ซี mini พี ซี ต่างๆของเขาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ เจ้าอื่นๆนะครับ ก็จะหันมาใช้ CAMM ทู ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่ CAMM ทู มันเอาเข้ามาเนี่ยช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยจะมีมาตรฐานของตัว Memory ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับที่โน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถบางลงกว่าเดิม และสามารถเปลี่ยนแรมได้ หรือว่าทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้นประหยัดแบตมากขึ้นนะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการโน้ตบุ๊กเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อเนี่ยเรามารอดูกันก่อนนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแรมแบบเปลี่ยนสไตล์โมดูลเลยเนี่ยมันเป็นครั้งใหญ่นะ เพราะว่าเราใช้ SO-DIMM กันมาแบบตั้งแต่หลายๆ ปีแบบนานมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยที่จะเลิกใช้ SO-DIMM แล้วเปลี่ยนมาเป็นแบบโมดูลแบบใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรอซื้อเป็นโมดูลแบบใหม่เนี่ยคิดว่าน่าอยู่ได้อีกยาวเลยฮะ